ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 วันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ห้องคอนเวนชั่นชั้น 1 สุขุมวิท 11 กรุงเทพมหานคร นายยุทธนาหยิมการุณประธานที่ปรึกษาสมาคมเหรียญกษาปณ์และเงินพดด้วงอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์และประธานชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากรให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน Thailand International Numismatic Fair งานแสดงเหรียญธนบัตรเงินตราโบราณโดยมีนายเกรียงไกรหิรัญพันทิพย์นายกสมาคมเหรียญกษาปณ์และเงินพดด้วงพร้อมด้วยคณะกรรมการให้การต้อนรับและได้รับเกียรติจากนายบุญชอบวิเศษปรีชารองอธิบดีกรมธนารักษ์นางสาวชีรกัญญาหวังเจริญรุ่งผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐนายชลทิศชัยจันทร์ผู้อำนวยการกองกษาปณ์นายอภิรักษ์เฮงประเสริฐผู้อำนวยการกองบริหารเงินตราพร้อมทั้งผู้บริหารกรมธนารักษ์ตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและนักสะสมเหรียญธนบัตรและเงินตราโบราณร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 เวลา 12 นาฬิกานายอนันต์ นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยเข้ามอบแจกันดอกไม้สดเพื่อแสดงความยินดีแก่นางสาวนอรินีเรืองหนูนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีสมาคมโดยมีคณะกรรมการสมาคมร่วมให้การต้อนรับณที่ทำการชั่วคราวสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยชั้น 5 อาคารเดอะไลท์แยกสะพานควายเขตบางซื่อกรุงเทพ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 14 นาฬิกานางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ณสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพกรมศุลกากรเพื่อติดตามการดำเนินการตามนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในด้านการปราบปรามการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนให้เห็นผลใน 30 วันโดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนและร้านค้ารอบสถานศึกษาโดยมีนายธีรัตน์อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากรนางนันทิตาสิริคุปที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากรนำคณะให้การต้อนรับที่ผ่านมาในปีงบประมาณ 2567 กรมศุลกากรจับบุหรี่ไฟฟ้า 1.27 ล้านชิ้นมูลค่า 111 ล้านบาทและในปีงบประมาณ 2568 ตั้งแต่ตุลาคม 2567 ถึงมกราคม 2568 จับกุมบุหรี่ไฟฟ้าได้จำนวน 521,447 ชิ้นมูลค่า 32.40 ล้านบาทรวมทั้งสิ้น 1.79 ล้านชิ้นมูลค่า 143.58 ล้านบาท นายพิษณุอภิราชกมล ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัทซินเจนทาครอปโปรเทคชั่นจำกัดกล่าวว่า เกียร์พาวเวอร์เป็นเทคโนโลยีที่ซินเจนทาพัฒนาขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของพืชในแต่ละช่วงการเจริญเติบโต อย่าง MCZ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สารกระตุ้นทางชีวภาพทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างตาดอกให้ดอกและเกสรสมบูรณ์ ลดการหลุดร่วงของดอกและผล สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูง รับประกันซื้อคืน บริหารงานโดย ดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง โทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่ หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิด ราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้ว ประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 08359994